ค่ะนี่นะคะเราวันนี้นะคะเราเดินทางเอาปูนะคะที่หมักแล้วนะ มาให้โรงงานที่เราทำน้ำปูร้านะคะ เพราะว่าออเดอร์เนี่ยเข้าแล้วล็อตปูล็อตแรกที่เราส่งมาเนี่ยมันไม่พอนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเดินทางเอาปูมาทำเองเลยนะคะ อันนี้คือปูที่หมักแล้วนะคะ ใส่ลังโฟมแช่เย็นมาเดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตน้ำปูร้าของเรากันนะคะ กำลังเอาปูนะคะกำลังเอาปูที่หมักแล้วนะคะ ลงหม้อ เพื่อทำการต้มเป็นน้ำปูร้านะคะทำการต้มพาสเจอไรซ์เป็นน้ำปูร้า อันนี้ใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณกี่ชั่วโมง ใช้เวลาเคี่ยวประมาณกี่ชั่วโมง
อ๋อตอบเพื่อนะ
อ่า อยากรู้ว่ากว่าที่
ที่เราจนปูแตกหมดแล้ว เอาจนกระดองออกจากกันหมดแล้วเอาจนมันหลุดหมดแล้ว
เคี่ยวจนมันมันหลุดออกมา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูในห้องที่ทำการพาสเจอไรซ์นะคะ น้ำปูร้านะคะ เดี๋ยวมาดูหม้อแรกก่อนเลย หม้อแรกเนี่ยจะเป็นหม้อที่นำปูนะคะ ที่เราหมักแล้วเนี่ยมาสกัดนะคะ เพื่อนำไปพาสเจอไรซ์เป็นน้ำปูร้าอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ ว่าใช้ปูเยอะแค่ไหนมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หอมมากอยากให้ข้างในเนี่ยคือได้กลิ่นเลยนะคะ ว่ามันหอมมากจริงๆ อาจจะมืดนิดนึงเดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อย นะคะ อ่า นี่ค่ะ หอมปูมากเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ นี่ใช้ต้มเป็นวันเลยนะคะ เพื่อสกัดปูออกมานะคะ น้ำปูออกมา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา มาดูหลังจากนั้นเราจะเอาปูที่เราทำการต้มสกัดพาสเจอร์ไรซ์แล้วเนี่ยมาทำเป็นน้ำปูร้าต่อเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหม้อที่ทำการพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็กำลังปรุงรสนะคะแล้วก็เคี่ยวนี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะเราจะต้องเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะพาสเจอร์ไรซ์อย่างนี้ไปเรื่อยเป็นวันเลยนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากส่วนผสมนะคะมีหลายตัวเลยนะคะนี่ค่ะเราใช้ปูจริงๆทำไมมืดจัง นี่ค่ะ นี่นะคะยาวเลยนะ ยาวเลย นี่ค่ะ หอมมากนะคะ นี่ค่ะ ร้อนมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวปิดก่อน ว่าหม้อร้อนมากนี่เลยค่ะก็จะให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าน้ำปูร้าของเราเนี่ยผลิตมาจากปูจริงๆเลยนะคะผลิตมาจากปู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เหลือก็จะเป็นส่วนผสมส่วนผสมอื่นเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะปลอดภัยโรงงานนะคะได้รับมาตรฐานอย.นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าที่ซื้อไปรับประทานนะคะก็ สามารถมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากติดตามดูสินค้าใหม่ๆของฟาริดาฟาร์มปูนาได้เรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
สาม
ค่ะอันนี้จะเป็นขั้นตอนการแพ็คบรรจุขวดน้ำปูร้านะคะของแบรนด์ฟาริดาฟาร์มปูนานะคะน้ำปูร้าหกร้อยปี นี่ค่ะ วันนี้ก็บุกมาเยี่ยมถึงโรงงานผลิตน้ำปูร้าเลยนะคะ แล้วก็หมุน นี่ค่ะอันนี้จะเป็นขวดโฉมใหม่นะคะจะเป็นสูตรปูร้าคูณสองนะคะก็คือจะหอมกลิ่นปูมากขึ้นนะคะจะเปลี่ยนขวดเป็นแบบนี้นะคะลักษณะขวดคอยาวจับง่ายนะคะ อ่าแบบเดิมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแพ็กเกจหุ้มฝาด้วยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็แน่นหนา